สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็จะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลนะครับ ไปกันที่หาดพลา ตอนนี้ผมมาจากระยองนะครับ ถนนสุขุมวิท มาจากระยองถ้าเห็นศูนย์โตโยต้า นครระยองนะครับ ก็เตรียมที่จะเข้าซ้ายนะ ไปที่ถนนเทศบาลสองนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากทาง ด้านสัตหีบ เวลาท่านผ่านกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับ พอผ่านมาสักครู่หนึ่งก็เตรียมกลับรถ เขาอยู่บริเวณซอยเทศบาลสองนะครับ ผมมาจากตรงช่วงระยองนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวซ้ายนะครับ พอผ่านด่านนะครับ ด่านอุตภเปา เขาอยู่ตรงช่วงบริเวณทางเข้าออกของด่านอุตภเปา มอเตอร์เวย์สายเจ็ด ผมก็มาเข้าซ้ายนะครับ ตรงถนนเทศบาลสองถนนเทศบาลสองนี่วิ่งไปยาวเลยนะครับ ประมาณห้ากิโลนะ เดี๋ยวเขาจะไปต่อกับ ถนนเข้าหาดพลาอีกทีนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตรงอย่างเดียวประมาณห้ากิโลก็จะไปถึง หาดทรายเลยนะครับ สำหรับท่านที่มาจากมอเตอร์เวย์สายเจ็ด พอออกจากด่านอุตภเปามาจนถึง ถนนสุขุมวิท เลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอเลยนะครับก็เลี้ยวเข้าไปที่ถนนเทศบาลสองได้เลย ตอนนี้ผมมาถึงหาดพลาแล้ว เดี๋ยวก็ไปด้านซ้ายนะครับ ผมจะไปด้านซ้ายก็จะมีไปซ้ายและขวานะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ชาวประมงพื้นบ้านก็จะอยู่กันนะครับ ก็มีการขายอาหารทะเลนะครับ ที่เขาจับมาได้นะ เนี่ยเขาจะมาขายแถวนี้นะครับ มีเช้าเช้าเย็นๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ย ก็จะไปในส่วนของเตียงผ้าใบแล้วก็ชายหาด เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านซ้ายก่อนนะครับ ที่มี ร้านประมง แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ก็จะเงียบๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะมา ที่หาดเนี่ยก็สามารถจะมาเดินดูได้นะ มาดู ร้านค้านะครับ จากชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขามาจำหน่าย ก็มีปูนะครับ มีปูมีหอย นะ มีกุ้ง นะครับ ก็มาเดินดูนะครับ ด้านริมซ้ายเนี่ยแหละ ตรงตรงนี้ก็เป็นในส่วนของก็เรียกว่าสะพานปลานะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูตรงนู้นเลยนะว่าเขามีป้ายอะไรอยู่ตรงนู้น ด้านทางเข้าเนี่ยผมจะมีเห็นมีเป็น คล้ายๆรูปตุ๊กตานะ เป็นคล้ายๆรูปปั้นนะครับเป็นไก่อะไรเนี่ย แล้วก็มีป้ายติดเอาไว้มาพักล้าบ้านพลา ก็มาพักเหนื่อยนะมาพักเหนื่อยดูทะเล ชมฟ้าแล้วก็น้ำทะเลใส ฟังเสียงคลื่น ผมจะเก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ผมเดินทางเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเผื่อท่านใดมีโอกาสที่ไปแถวระยองหรือต้องการพักผ่อนเนี่ย จะได้ทราบข้อมูลนะครับ สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยไป หรือท่านใดที่ไปแล้วก็ดูเพื่อความ เพลิดเพลินนะครับมองฟ้าแล้วก็มองน้ำทะเล ช่วงนี้ก็จะแดดร้อนหน่อยนะฮะเพราะผมมาตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณสัก บ่ายโมง นะครับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ บริเวณนี้ก็มีเรือประมงนะครับมาจอด เพราะว่าตรงแถวๆนี้ก็จะเป็น ย่านที่มีชาวประมงนะครับเขาจะอยู่กันตรงนี้เยอะ ก็มาดูนะครับบริเวณหาดนะครับในส่วนของ ช่วงที่เขามีร้านค้านะครับด้านนี้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มาอยู่นะครับตรงนี้ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมพามาให้เพื่อนๆได้ชมก่อน นะครับในส่วนของ ทางเข้าในส่วนด้านซ้าย ก็จะเห็นมีเรือประมงนะครับมีจอดอยู่ เขาก็ ออกไปหาปลา
อาจจะขุ่นแต่เพราะว่าเป็นทราย
ก็จะมีโขดหินนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการมานั่งเล่นนะผมว่านั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับก็จะเหมาะนะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็มองดูเรือนะครับเรือประมง ท้องฟ้าแล้วก็มองไปที่ ท่าเรือ
อาจจะขุ่นแต่เพราะว่าเป็นทราย
สำหรับหาดพลานี่ก็เป็นชายหาดที่จะ เชื่อมต่อกับหาดพยูนนะครับ ก็เป็น ติดต่อกันกับหาดพยูนนะครับสามารถจะ เดินทางไปหากันได้นะครับอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ก็มีเจ้าหมูนะครับหมูป่านะ ซึ่งตัวมันก็อ้วนมากเลยนะมันเดิน นะครับเดินจะไปไหนก็ไม่รู้ของมันนะ ตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจากทางเข้านะเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านซ้ายนะครับทางฝั่งของ เอ่อมี เรือประมงจอดอยู่นะครับอันตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านขวาที่จะมีนักท่องเที่ยวจะมาอยู่กันตรงตรงนี้เยอะ เนื่องจากว่ามีนะครับ ร้านอาหารแล้วก็มีเตียงผ้าใบด้วย บริเวณที่ผมยืนอยู่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะ นะครับก็เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ อันนี้ก็เป็นต้นรวงผึ้งนะครับเป็น ต้นไม้ ประจำพระองค์นะครับของรัชกาลที่สิบ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นต้นรวงผึ้ง ก็ดูรอบๆนะครับตรงนี้เป็นส่วนของถนนนะถนนเลียบหาดเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเดินไปที่ริมหาดนะครับให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะ ก็วันนี้ก็มารีวิวนะครับรีวิวหาดพลา บ้านฉางระยองให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็บรรยากาศก็มีนะครับมีร้านค้าแล้วก็มี รถเข็น เขาก็จะจอดเป็นที่นะครับเป็นมุมของเขาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนชายหาดด้านต้นๆหาด เดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับจนสุดด้านขวาเลย นะครับก็จะเห็นนะครับเขามีนะมีร้านมีเตียงผ้าใบ นะครับแล้วก็มีอาหารนะก็สามารถจะนั่งชมทะเลดูฟ้าฟังเสียงคลื่นแล้วก็สั่งอาหารนะครับอาหารทะเลมารับประทาน แล้วก็จะเดินเล่นนะครับด้านริมหาดเนี่ยก็มี นะครับในส่วนของ ทางเดินเล่น บริเวณนี้ก็เป็นส่วนด้านในนะครับที่มีต้นสนอยู่นะ ก็มีทางเดินนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะก็มีต้นสนอยู่ด้านขวาก็เป็นถนนเลียบริมหาดนะครับส่วนด้านซ้ายก็เป็น ในส่วนของเตียงผ้าใบแล้วก็ชายหาด ก็มาดูสักนิดนึงนะครับตรงส่วนตรงนี้นะก็เดินยาวเลยนะครับเดินได้ยาวเลยจนไป สุดของหาด ก็เลยไปก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดป้ายไว้ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าเตียงผ้าใบแล้วก็นะครับสามารถจะมานั่งเตียงผ้าใบแล้วก็ชมทะเลได้ ตอนนี้ผมเดินมาสุดเลยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วนะ นะครับด้านนู้นก็ก็โอ้โหเขาหาดก็เป็นหาดทรายกว้างเลยตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับเรา ห้ามไปนะครับห้ามเข้าไปนะครับเขาจะกั้นไว้เพราะว่าเป็นพื้นที่ของส่วนบุคคลเขา ก็จะสุดตรงนี้แหละครับ ที่สามารถจะเข้ามาและเล่นน้ำได้ แล้วก็ดูแลนะฮะตรงนี้ก็ดูแลหาดด้วยนะไม่งั้น ขยะจะเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้ทุกหาดนะนะ ก็จะมี ขยะที่คลื่นพัดเข้ามา ถ้าเกิดว่าดูแล้วสะอาด ก็แสดงว่ามี คนดูแลอยู่คอยเก็บ เพราะพวกนี้ขยะมันเข้ามาทุกวัน นี่ก็เป็นในส่วนด้านบนนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะ นะครับนี่ผมลงมาด้านล่างแล้ว ในส่วนของฝั่งเตียงผ้าใบ นะครับบริเวณนี้ก็จะมี คนทั่วไปนะครับก็มาเล่นน้ำตรงแถวนี้แหละเนื่องจากตอนนี้มันเป็นวัน ธรรมดา นะครับผู้คนก็จะเงียบๆก็เหมาะสำหรับท่านที่ชอบความเรียกว่าความเงียบนะสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน ในวันธรรมดาก็ มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเงียบๆหน่อยนะ ก็มีคนเล่นน้ำไม่มาก แต่ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีคน มาเที่ยวนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย สำหรับน้ำทะเลนะครับในฝั่งระยองในช่วงหาดพลานี่ก็น้ำใส นะน้ำใส น้ำใสทะเลเขียว ฟ้าสีคราม เขาก็อยู่ใต้โต๊ะนะครับ เขาเรียกว่า สุนัขเนี่ยเขาจะชอบอยู่ที่ที่โดนบังคับ ที่มีคลุมตัวเขาอะนะมีหลังคา มีอะไรกั้นเขาบางทีที่แคบๆเนี่ยเขาชอบอยู่ ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศ การ มาเยี่ยมชมหาดพลา สำหรับเพื่อนๆที่ชอบท้องฟ้าทะเลก็ได้น่าจะมีความสุขแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายหายเหนื่อยไปได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ